สวัสดีครับ สถานที่นี้นะครับคือสถานที่ที่ปลอดภัย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั่นเองนะครับ เป็น ศูนย์ไตอยู่ที่ชั้นสิบ วันนี้มาเพื่อที่จะมาเจาะเลือด อทำการตรวจค่าไตนะครับ หลังจากการ ผ่าตัดไปแล้ว จำนวนกี่เดือนตั้งแต่เดือนกุมภานะครับ กุมภาจนถึงกันยา ก็ประมาณ เจ็ด แปด เดือนแล้วใช่ไหมอ่ากุมภา อ่ามีนา เมษาพฤษภา กรกฎาสิงหา กันยานะครับ ประมาณหกเดือนแล้วนะครับ ก็ ติดตามอาการเรื่อยๆครับว่า ตั้งแต่ผ่าตัดเปลี่ยนไตเนี่ยมา อาการเป็นอะไรยังไงบ้าง อตอนนี้นะครับก็มีภาวะล่าสุดก็คือ ร่างกายปฏิเสธไตของพ่อที่ให้มา ก็เลยได้มาทำการหาหมออยู่บ่อยๆครั้ง เดือนหนึ่งก็อยู่ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณสัก เดือนละสองครั้งได้นะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ก็เดือนละสี่ สี่ครั้ง คืออาทิตย์ละครั้งนั่นเอง ตอนนี้ก็รู้สึกในในภาวะตัวเองนะครับ ก็ ร่างกายเริ่มรู้สึกดีขึ้นนะครับ คือจากที่เราสัมผัสได้ จากที่ผ่านมานะครับชีวิตโดน มรสุมชีวิตลุ่มๆดอนๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ชีวิตในเรื่องของการเงินไม่ไม่ไม่รู้จะในเรื่องของ ร่างกายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทับถมเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้ก็ ยอมรับนะครับว่า ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอีกทิศทางที่ดีมากเลยทีเดียวหรือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ไม่ลืมนะครับไม่ลืมในจุดที่เราเคยผ่านมาในจุดที่เราไปอยู่ที่จุดที่ คิดว่า ต่ำที่สุดหรือว่าตกต่ำที่สุดในชีวิตของเรานะครับเพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตของผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่าทำให้ชีวิต เครียดหรือว่ากังวลมากมายไปกว่านี้นะครับก็คือเพราะว่าช่วงนั้นนะครับผม ได้ทำการฟอกเลือดนะครับก็ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลเกือบทุกวัน ไปเช้านะครับไปเช้ากับเย็นก็มี คือจากแต่ก่อนที่แบบว่าไปโรงพยาบาลเนี่ยเราจะรู้สึกแบบว่า ไม่อยากจะอยู่โรงพยาบาลเลยนะครับไม่อยากจะอยู่โรงพยาบาล อ่ารู้สึกแบบ ไปแล้ว ได้กลิ่นแบบไม่ที่ ขิวๆไม่กลิ่นที่แบบว่าเป็นกลิ่นบรรยากาศของโรงพยาบาลจะรู้สึกแบบไม่สบายเนื้อสบายตัว แต่ด้วยที่เราไปบ่อยขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องต้องทำการรักษานะ ในความคิดก็เลยเปลี่ยนไป คิดอีกแบบหนึ่งนะครับจากที่โรงพยาบาลนี่เป็นสิ่งที่จุดที่น่ากลัวนะครับแต่นะครับ ที่โรงพยาบาลเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดในเรื่องของการดูแลสุขภาพในเรื่องของการรักษาโรค ฉะนั้นนะครับก็ บางสิ่งบางอย่างนะครับเราเรามันจะเกิดขึ้นในเขาเรียกว่าระบบ สิ่งแวดล้อมรอบข้างและจะทำให้ความคิดของเราเนี่ยเปลี่ยนไปหรือปรับจูนไปนั่นเองนะครับ เหมือนในช่วงที่ผมป่วยเหมือนกันนะครับผมไปทำการฟอกเลือดเนี่ยอาทิตย์ละสามครั้งนะครับ ผมก็รู้สึกแบบ มันก็ธรรมดาไปแล้วนะครับคือการนอนฟอกเลือดเนี่ยนะครับบางคนหรือว่าอย่างอย่างเช่นผมเหมือนกันตอนใหม่ๆผมจะรู้สึกแบบพอเราเรารับรู้ว่าเฮ้ย ผมต้อง อ่านอนฟอกเลือดนะ อ่าเป็นจำนวน สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยที่อยู่กับเข็มที่แทงทิ่มแทงอยู่กับมือนะครับ ผมก็ได้ความรู้สึกแบบเฮ้ยไม่เคยชินไม่เคยชินแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับรอยบาดแผลนะครับรอยบาดแผลหรือว่า แผลนักรบนั่นเองนะครับนี่นะครับตรงนี้คือดำๆเนี่ยนะครับก็คือรอยฟอกเลือดนะครับเป็นรอยเข็มที่แทงเข้าไปเข็ม เล่มใหญ่ครับเข็มเบอร์ศูนย์อ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับตรงแขนเห็นไหมครับ นี่ครับ รอยฟอกเลือดทั้งหมดเลยอ่าผ่าตัดฟอกเลือด ฟอกเลือดจนแขนปูดนะครับแล้วก็เนี่ย นี่คือรอยผ่าตัด ครับผลจากการฟอกเลือดเหมือนกัน เห็นไหมครับ ผมผ่านมาก็เยอะนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าการเป็นโรคไตวายเรื้อรังนี้นะครับถามว่า ทรมานไหมนะครับ บอกได้เลยนะครับว่า ค่อนข้างที่จะ อืม ลำบากเช่นเดียวเช่นเหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะการที่เราป่วยเนี้ยนะครับโดยเฉพาะโรคไตวาย ในเรื่องของการเงิน ก็จำเป็นเราต้องใช้ในการรักษาค่อนข้างเยอะเขาเรียกว่าโรคคนรวยนั่นเอง ฮะแต่ก็มีข้อดีก็คือรัฐบาลทุกวันนี้นะครับหรือว่า มีการดูแล อย่างเช่นมีการฟอกเลือดฟรีนะครับโดยการฟอกทางช่องท้อง ส่วนใครที่มีประกันสังคมนะครับก็ยังสามารถฟอกได้นะครับในจำนวนงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครั้งประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิด ก็ถือว่า ดีพอสมควรแต่ผมก็ ไม่อยากจะให้ทุกคนนะครับได้ เป็นโรคนี้ เพราะว่ามันลำบากมันเสียทั้ง โอกาสหลายๆอย่างที่เราต้องการไปทำเสียทั้งเวลานะครับที่เราต้องมาฟอกเลือด เสียทั้งสุขภาพจิตแล้วก็ต้องมาเจ็บตัวนะครับเพื่อการรักษาตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อไป นั่นเอง อืมฉะนั้น อ่าผมก็อยากจะมีข้อแนะนำเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการ ใช้ชีวิต เกี่ยวกับการเลี่ยง ในการเป็นโรคไตวายเรื้อรังนั่นเองนะครับก็มี อย่างเช่นนะครับเราไม่ควรที่จะ กินเค็มจนเกินไปนะครับ สารอาหารบางสิ่งบางอย่างนะครับร่างกายต้องการแค่เล็กน้อยแต่เรารับเข้าไปโดยปริมาณที่มากก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยหรือว่ากระบวนการ การ สร้าง ในร่างกายของเราเนี่ยนะครับทำงานหนักเกินไป ก็เลยทำให้เกิด อาการเสื่อมนั่นเองอ่าฉะนั้นนะครับคือเราอย่ากินอาหารรสจัดรสเค็มมากอ่าลำดับสองครับเราควรที่จะ อ่าหลีกเลี่ยงนะครับอย่ากิน ยาเยอะเกินไปยาเกินขนาดเกินไปอย่างเช่นยาคลายกล้ามเนื้อนะครับจะมีผลต่อไตมากที่สุดอ่า เห็นไหมครับคือหลายอย่างที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดโรคไตวาย และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เราเขาเรียกว่า อีกอย่างหนึ่งในในเรื่องของการ หลีกเลี่ยงนะครับก็คือ เราไม่ควรที่จะ อะไรนะ ผมก็ลืมนะครับผมก็ลืมแต่ก็เดี๋ยวถ้าผมถ้าผมจำได้ผมก็จะ อ่ามาบอกทีละเล็กทีละน้อยนะครับถือว่าเป็น เคล็ดลับดีกว่าเทคนิคดีกว่าในการป้องกันตัวนะครับก็อย่างว่ากินอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอแต่สิ่งที่ควรเลี่ยงหรือว่าย้ำเลยนะครับก็คืออ่าไม่ควรที่กินอาหารเค็มไม่ควรที่จะอ่ากินยาเยอะเกินไปโดยเฉพาะยาอ่าคลายกล้ามเนื้อนะครับและนะครับถ้าใครที่มีโรคความดันสูงนะครับถือว่าเป็นโรคที่เสี่ยงมากในการที่จะเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับเพราะว่ามีเพื่อนผมนะครับที่รู้จักกันนี่แหละนะครับรู้จักกันก็คือ อ่าเขาได้ป่วยเป็น โรคเขาเรียกว่าความดันสูงเนี่ยนะครับมาแค่ สองเดือนแค่นั้นเองสองเดือนนะครับสองเดือน แล้วนะครับจากที่ไม่เคยมีอาการ เป็นไตเลยไม่มีเครือญาติไม่มีอะไรสักอย่างที่จะมีวี่แววที่เป็นไต คือหมอให้กินยานะครับหมอให้ยาพอมีความดันใช่ไหม หมอจะให้กินยาประจำ อืมเขาเรียกว่ากินยาทุกวันกินยาประจำเลยแหละนะครับเพื่อที่จะควบคุมความดัน แต่นะครับเพื่อนผมกินแค่ อ่าสักระยะหนึ่งกินบ้างไม่กินบ้างก็คิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เราก็ใช้ชีวิตปกตินี่พอกินก็ ตัววัดความดันที่บ้านก็ไม่มีใช่ไหมกินก็เรา กินบ้างไม่กินบ้างก็ไม่รู้ไม่เป็นอะไรไม่มีผลกระทบรู้สึกว่าร่างกายตัวเองปกติ แล้ว ก็เลยหยุดกินโดยที่ตัวเองนี่แหละคิดว่านะครับไม่กินก็คงไม่เป็นไร เชื่อไหมครับหยุดกินแค่หนึ่งเดือน อ่าหยุดน้องเพื่อนผมหยุดกินแค่หนึ่งเดือน อาการที่เกิดขึ้นคือ ตัวเนี่ยบวมจากคนที่ หุ่นดีอ่ะ กลายเป็นแบบคนอ้วนไปเลยนะครับหน้าเต็มแขนเต็มไปเลยจนแบบ แล้วก็รู้สึกแบบเหนื่อยง่ายนะครับรู้เหนื่อยง่ายก็เลยแบบไปหาหมอวันนั้นนะครับรู้สึกหายใจไม่สะดวก พอไปหาหมอปุ๊บหมอก็ทำการตรวจเลือดนะครับตรวจเลือดตรวจปัสสาวะดูนะครับ ปรากฏว่านะครับ เพื่อนผม เกิดอาการไตวาย ทันที ครับก็คือไตเนี่ยนะครับ ไม่สามารถทำงานได้ไม่สามารถกรองของเสียได้ จนทำให้ภาวะน้ำเนี่ย ท่วมนะครับท่วมในร่างกายเกือบท่วมปอดเลยทีเดียวอ่า แล้วเพื่อนผมก็ได้ทำการรักษาโดยด่วนโดยการเจาะ เจาะคอ เพื่อฟอกเส้นเลือดตรงคอนะครับก็จะมี สายยางอะไรออกมาตรงนี้เรามีพัดก๊อซติดอยู่ตลอดเวลา ก็ทำการฟอกเลือดเสร็จนะครับก็ พอฟอกตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำการเดินระบบหลายๆอย่าง ใช้ระยะเวลาประมาณหลายเดือน เลยทีเดียว สองถึงสาม เดือนเพื่อเตรียมเส้น ในการฟอกเลือดที่เส้นแขนเหมือนผมนะครับก็เจ็บทั้งคอเจ็บทั้งเส้นเห็นไหมครับ ก็จนปัจจุบันนี้เพื่อนผมก็ ใช้ชีวิตปกติแล้วนะครับ เพราะว่าได้เปลี่ยนไตเรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อนผมเนี่ยถือว่าเป็นเคสเคสที่โชคดีมาก เพื่อนผมเนี่ยนะครับเป็นไต ฟอกเลือดอยู่ประมาณสัก แค่หกถึงเจ็ดเดือนแค่นั้นเองนะครับก็ได้รับไตบริจาคจาก สภากาชาดไทย ซึ่ง หลายคน ที่เข้าคิวเป็นปีสองปีสามปีห้าปี ก็ยังไม่ได้รับไตก็มี แต่เพื่อนผมถือว่าโชคดีมากเดินเรื่องไม่กี่เดือน ได้รับไตบริจาคเลยปัจจุบันนี้แข็งแรงนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำงานได้เหมือนคนปกติเหมือนกันกับผมเลยนะครับ แต่สิ่งที่เขาโชคดีก็คือไตที่เขาได้รับ เป็นเป็นเป็นไตที่เขาเรียกว่าเซลล์ที่เข้ากัน กับเขาเลยนะครับแล้วเขาบังเอิญว่าเป็นคนที่ กรุ๊ปเลือดที่แตกต่างจากเพื่อนหน่อย ก็เลย ได้รับไตตัวนั้นมาแบบฟลุกๆนะครับฉะนั้นก็ผมก็ดีใจกับเพื่อนด้วย แต่จะโชคดีแค่ไหนนะครับก็ผมก็ไม่อยากจะให้ เพื่อนๆหรือว่าใครที่รับชมคลิปผมเนี่ยนะครับได้ ป่วยเป็นโรคนี้นะครับบอกได้เลยว่า ทั้งเจ็บตัว ทั้งเสียโอกาส นะครับแล้วก็ ทรมานนะครับแต่ก็ อย่าไปเครียดกับมันนะครับสำหรับคนที่เป็นแล้วก็อยากจะให้อยู่กับ ใช้ชีวิตอยู่กับโรคภัยที่เราที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยให้มีความสุขดีกว่านะครับ อย่างผมก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่แนวความคิดของเรานะครับ ถามว่าผมเครียดมากไหมในช่วงที่เป็น อืม ผมเครียดนะเครียดช่วงแรก นะครับเครียดช่วงแรกก็คือแต่ตอนแรกๆเลยไม่เครียด นะครับไม่เครียดอะไรเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับการที่เป็นโรคไตวายเนี่ย มันต้องรักษายังไงนะครับเราต้อง อืม มีการฟอกเลือดไหมอะไรเงี้ยเราไม่รู้เรารู้แต่ว่าอ๋อเป็นโรคไตอ่าก็คือเขามีไตเทียมนี่อ่าเปลี่ยนไตเอาไตเทียมเปลี่ยนแล้วก็จบในความคิดที่เราไม่รู้นะอ่าในในความคิดที่ไม่เคยไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย แต่พอ อืม ครับแต่พอเราอ่าสักหน่อยนะครับแต่พอเรา รู้ว่าเฮ้ยผมเปลี่ยนเป็นโรคไตวายนะนะครับก็เลยได้เริ่มศึกษาตั้งแต่วันแรกนะครับศึกษาไปอ๋อค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นพอหมอบอกว่าคุณประสินคุณเป็นโรคไตวายนะนะครับก็ รู้สึกตกใจ ตกใจช่วงแรกแต่ก็ไม่ได้ เครียดอะไรมากแต่ว่าตกใจอ๋อเป็นโรคไตวายนะครับ พอเราศึกษาค่อยๆศึกษามาก็เลยเริ่มเริ่มรู้ก็เลยเริ่มปรับเขาเรียกว่าเริ่มปรับมีการยืดหยุ่นเริ่มปรับก็เลยไม่ค่อยได้ เครียดมากมาย จนมา ผมรู้เรื่องหน้าประมาณ ตอนนั้น ไตทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ชีวิตดูแลควบคุมอาหารการกินเนี่ยสำคัญที่สุดผมควบคุมมาทั้งหมดห้าปี ผมถึงจะได้ฟอกเลือด ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีมันมีจังหวะมันมีโอกาสมันมีการเรียนรู้โอกาสให้เราเรียนรู้โอกาสให้เราวางแผน จากคนปกตินะครับคนที่ป่วยเป็นโรคไตวายเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตรวจโรคนะเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าเราเป็นโรคไตวายเขาเรียกว่าโรคภัยโรคเงียบนั่นเองจนกว่าคุณเนี่ยจะเกิดอาการผิดปกติในตัวเองเหนื่อยหรือว่าตัวบวมแขนบวม อ่าบางคนจนกระทั่งน้ำท่วมปอดแล้วนะครับจนน็อกแล้วเข้าโรงพยาบาลเราถึงรู้ว่าเราเป็นโรคไตวาย นะครับ แต่ผมถือว่าผมโชคดีผมตรวจสุขภาพที่ประจำปีที่บริษัทแล้วก็ได้รู้ว่าเป็นโรคไตวายก็เลยได้วางแผนควบคุมนะครับ อ่าอย่างเช่นนะครับกรณีที่ผมที่ผมเนี่ยฟอกเลือดผมไม่ได้ผ่านการเจาะที่คอเลยนะ ผมผมเป็นคนที่กลัวมากการเจาะที่คอแล้วมีอะไรสายออกมาตรงเนี้ยนะครับ แล้วต้องระมัดระวังตลอดเวลา ผมเป็นผมก็เลยอ๋อรู้แล้วถ้าเราคนที่เป็นใหม่ๆเนี่ยเขาต้องเจาะตรงเนี้ย ผมก็เลยวางแผนหรือว่าคุยกับคุณหมอว่าคุณหมอครับ อ่าก่อนที่จะฟอกเลือดเนี่ยบอกผมล่วงหน้าหน่อยนะสัก สามสี่ เดือนอ่าผมไม่ต้องการที่จะเจาะตรงคอเพื่อที่จะฟอกเลือด ผมอยากจะวางแผนอ่าทำทำการวางเส้นเลยนะครับทำเส้น ทำเส้นแท้ทำเส้นจริงที่ที่แขนเลยเพื่อที่จะฟอกทางเส้นเลือดเอาผมไม่ต้องการที่จะเจาะคอเพราะว่าเจาะคอเนี่ยเสร็จเราก็ต้องมาเจาะที่แขนอีกเหมือนเดิมฉะนั้นเจ็บสองสองที่ คนที่เป็นนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยากจะให้วางแผนหรือว่าคุยกับคุณหมอนะครับว่าวางแผนทำเส้นเลยนะครับเพื่อที่จะเราไม่ต้องเจ็บหลายหลายที่หลายครั้ง นะครับก็ประมาณนั้นมีการวางแผนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่คือ ถือว่าเป็นการโชคความโชคดีของของผมด้วยอ่า ก็สำหรับคนที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับใครที่อยากจะ ฟังประสบการณ์นะครับในการแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับควรที่จะกินอาหารแบบไหนดูแลตัวเองอย่างไรนะครับการฟอกเลือดฟอกเลือดยังไง แล้วก็ การเดินเรื่องขอรับบริจาค อวัยวะนะครับทำยังไงนะครับผมก็รู้พอที่จะคร่าวๆนะครับผมก็จะบอกเท่าที่ผมรู้นะครับพูดเท่าที่รู้สิ่งไหนที่ไม่รู้ผมก็ไม่พูด ประมาณนี้นะครับผมเป็นคนประมาณนี้แต่ในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของ การผ่านการฟอกเลือดความรู้สึกนะครับผมสัมผัสมาเต็มร้อยสามารถที่จะอธิบายนะครับหรือว่าให้กำลังใจได้เต็มที่อ่าสำหรับคนที่ยังกำลังสงสัยอยู่ว่าตัวเองเนี่ยป่วยอยู่หรือไม่นะครับเข้าข่ายหรือไม่นะครับก็สามารถศึกษาได้ตามสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางอินเทอร์เน็ต YouTube เน็ตอะไรหลายๆอย่างหรือว่าสอบถามประสบการณ์จริงกับคนที่ป่วย ก็ได้นะครับ ผมพร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดอ่าการดูแลตัวเองภาวะของการผ่าตัดความเสี่ยงแล้วก็เขาเรียกว่า สุขภาพจิตความรู้สึกในตอนที่รักษาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมพร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์อยู่ตลอดเวลา ขอแค่นะครับคุณสงสัยคุณอยากจะรู้คุณทักผมมานะครับผมการบอกเนี่ยบอกต่อเนี่ยถือว่าเป็นการ บอกบุญ ไปด้วยนะครับผมดีใจผมภูมิใจที่ได้บอกผมไม่อยากจะให้ทุกคนหรือว่าหลายๆคนเนี่ยต้องมา อ่าอยู่ในกระบวนการรักษาอย่างผมอ่า หลายๆคนผมบอกได้เลยคุณอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนกันกับผมตัวผมนะครับผมผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากๆโชคดีที่สุด อ่าสุดๆที่สุดของที่สุด ผมเป็นคนชมตัวเองอย่างเงี้ยนะครับว่าผมเป็นคนโชคดีแล้วผมพยายามทำ ก็สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นมาในชีวิต ทำไมผมถึงว่าผมเป็นคนโชคดีผมโชคดีนะที่ผม อ่าผมป่วยเนี่ยเป็นไตวายใช้ระยะเวลาฟอกเลือดแค่สองปี อ่าแล้วผมก็ได้ไตจากพ่อมาอ่า ผมโชคดีนะที่ผมรู้รู้ล่วงหน้าในการที่จะเตรียมตัวในการรักษา ผมโชคดีนะที่มีหลายๆคนที่คอยให้กำลังใจคอยให้คำแนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ผมโชคดีหลายๆด้าน ไม่ว่าจะในเรื่องของ อ่าค่ารักษาพยาบาลในช่วงแรกๆที่บริษัทช่วย อ่าอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับแต่ก็ถือว่าช่วย หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะครับถือว่าเป็นความโชคดีไม่มีคำว่าบังเอิญมีแต่สิ่งที่อ่าเขาเรียกว่า มันเกิดขึ้นพร้อมกับ อ่าการกระทำของเราสิ่งแวดล้อมหลายๆสิ่งหลายอย่างบุญบารมีด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับแต่ก็ ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามก็ ขอให้ทุกคนจง มีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อ่ารักษาตนให้พ้นจากภัยทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อ่าแวะทักทายกันบ้างนะครับก็สังเกตดูหน้าตาผมนะครับสีสันจะแตกต่างจาก แต่ก่อนเยอะนะครับตอนนั้นที่ป่วยเนี่ยโอ้โหดูเลยนะครับหน้าตาผมแบบ ผอมซีดน้ำหนักผมเชื่อไหมครับเขาควบคุมน้ำหนักผมอยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลกรัม นะครับสี่สิบเก้ากิโลกรัมนะ คือคิดสภาพดูว่าคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วมีน้ำหนักอยู่ที่สี่สิบเก้าจะผอมขนาดไหน หน้านี่ผมตอบเลย แต่ตอนนี้นะครับวันนี้ณวันนี้เลยผมชั่งน้ำหนัก ผมน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า กิโลกรัม นี่คือน้ำหนักตัวปกติของผม ก่อนก่อนฟอกเนี่ยผมจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่อ่าถึงห้าสิบห้านี่แหละ น้ำหนักผมจะอยู่ประมาณนี้อ่าตอนนี้ผมก็ ถือว่ารู้สึกดีมากเลยนะรู้สึกดี ก็โอเคนะครับใครที่สงสัยยังไงติดติดติดตามติดต่อผมได้หรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด หก อ่าหรือว่า ไลน์ ไอ ดี นะครับ ไลน์ ไอ ดี แซด เอ เอ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ อืม แซด เอ เอ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เป็น ไอ ดี ใหม่นะนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มเบอร์มันอาจจะบอกว่าเพื่อนเต็ม แต่ถ้าเพิ่ม ไอ ดี นะครับ สามารถเพิ่มได้ ถ้าใครดูแล้วยังทำไม่เป็นว่าเพิ่ม ไอ ดี ยังไง ก็ฝากคนข้างๆนะครับ คนที่เรารู้จักที่ทำเป็นทำให้ก็ได้ แอดไลน์มาถามกันนะครับ อยากจะแชร์ประสบการณ์จริงๆนะครับ รู้สึกว่าแชร์แล้วมีความสุขนะครับ แชร์แล้วมีความสุข พูดคุยกับหลายๆคนแล้วมีความสุข และสิ่งที่สำคัญที่ผม มีชีวิตที่ มีกำลังใจสู้ต่อได้ ก็เพราะกำลังใจจากทุกๆคนนะครับ ที่ให้กำลังใจไม่ว่าจะไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำนะครับ ผมไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำ ส่งกำลังใจมาไม่ว่าจะอยู่ที่ต่างประเทศ ผมต้องขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้วันนี้วันวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราคุยกันพูดคุยกันอยู่ในตอนนี้ อืม ก็ รอติดตามดูนะครับว่าระยะเวลาเราจะเป็นผมจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการเงิน แต่ที่สิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุด สุขภาพต้องมาก่อนนะครับ สุขภาพมีค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เรื่องเงินนะครับ ถ้าเราสุขภาพดี แล้วเรื่องอื่นจะเข้ามาเองนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม